สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพระเอกจาก STP Thailand แน่นอนครับว่าวันนี้เจอกับผมนะครับ ก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานั่นก็คือน้ำยาล้างระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน ส่วนความพิเศษของมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดตัวท็อปของทาง STP และยังเป็นสินค้าขายดีที่สุดอีกด้วยครับ ปกติแล้วน้ำยาตัวนี้จะทำความสะอาดภายในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง รวมไปถึงหัวฉีด เราจึงไม่สามารถมองเห็นได้ครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำการทดสอบพร้อมๆกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวฉีดที่ผ่านการใช้งานแล้ว และมีคราบสกปรกอุดตันอยู่ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า การจ่ายน้ำมันของหัวฉีดที่อุดตัน เมื่อเทียบกับหัวฉีดที่จ่ายน้ำมันได้อย่างสมบูรณ์ จะมีความแตกต่างกันอย่างไร นี่นะครับเป็นลักษณะของหัวฉีดที่อุดตัน จะเห็นได้ว่าลักษณะการจ่ายน้ำมันจะออกมาเป็นเส้นไม่สม่ำเสมอ หลังจากที่เราเติม STP น้ำยาทำความสะอาดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินลงไปแล้ว จะเห็นได้ว่าลักษณะการจ่ายน้ำมันจะฟุ้งเป็นละอองสม่ำเสมอ เป็นลักษณะของหัวฉีดที่มีการจ่ายน้ำมันได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับ เพียงแค่คุณเติมเข้าไปในถังน้ำมันเบนซิน ขนาด หนึ่ง ขวดต่อน้ำมัน หนึ่ง ถัง เพียงเท่านี้ก็สามารถล้างระบบน้ำมันและหัวฉีดได้แล้วครับ หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านอะไหล่ทั่วไปเลยนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อโดยตรงผ่านทางแฟนเพจ Facebook STP Thailand หรือทาง Lazada ที่ร้าน เอส ที พี Armor All และเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ